น้องครับ เขาก็ออกวันคริสต์มาสพอดี ท่านประธานก็เลยตั้งชื่อว่าน้องคริสต์มาสครับ ก็มื้อนี้น้องก็ได้แล้วละ น้องวัวได้ น้องควายก็ได้แล้ว เสียยายแดงไปอ่อม อ่อมปันแขกกินครับพี่น้องมื้อนี้ ไผมาตอนเที่ยงกันว่า ได้กินอ่อมน้องควายดีเจภูมิครับมื้อนี้ ปันแขกที่มาร้านแม่ครัวหัวร้อนกินครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
โอเคค่ะ
ครับ นี่แหละพี่น้องครับ ชีวิตของเราก็ผูกพันพันผูก กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ นี่ ต้องให้เขากินวันละครั้งครับ กินรำข้าว อย่างต่ำก็สองถ้วยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ น้องควายของเราเมื่อวานนี่ก็ยายแดงก็เอาไปอ่อม แล้วก็ไปเลี้ยงแขกที่มาที่ร้านแม่ครัวหัวร้อนนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นว่าเอาไปปันหมู่กิน มันจั่งสิหมานว่าซั่น เขาเจ้าว่า ตามธรรมเนียมปฏิบัติมาแต่เก่าแต่ก่อน พ่อแม่เพิ่นว่า คันได้น้องงัวน้องควายนะ เอาไปปันหมู่ปันพวกกินเด้อ อย่ากินผู้เดียว <laughs> ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาไปปันหมู่เรียบร้อยแล้วจ้า
นี่แต่สิหมานครับ บาดนี้ท่านประธานนะ พี่น้องครับ มาบาด ปุดได้กินอาม่าได้เพิ่น มันไปเลาะหากินเด่น
โอเคค่ะ ไปยายให้เป็นโตเป็นโตไปจ้า
โอเคครับ มาถึงแล้วครับ ร้านแม่ครัวหัวร้อนของเรานะครับ เมนูสุดพิเศษของท่านประธานนะครับ อ่อมน้องควายดีเจภูมินะครับ มื้อนี้เลี้ยงแขกฟรีๆครับพี่น้องครับ
เอาตัวนั้นมันเป็นอิ่มแล้วเหรอ
นี่อ่อมน้องควายของเรานะครับ พี่น้องครับ มา อ่ะ พี่พ่อครับ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาให้ละ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
คนกินข้าวอีกเด้อ คนกิน
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ชิมมึงดูเธอ เธอกินก่อนเร็ว
เออ กิน กิน
มาชิมเลยครับ
ยายแดงเฮ็ดบอก
ครับ ยายแดงเฮ็ดครับ
อ๋อ เออ
แต่ว่ารู้จักยายแดง
จ้ะ
เออ
ของมากกับของแซ่บแซ่บ ของมากกับของเค็ม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เหมือนเนื้อนี่แหละ
กินดูสิ
เป็นดม
คนไทยดม ขมไหมคะ
เราก็กินไปเหรอ
อร่อยไหม
โดนประจังมาทางนี้
แต่ที่ดูที่อยู่ไปดูวัวก่อน ดูพ่ออยู่ข้างหลังอะ
ครับผม
ไอ้น้องจะพาไปดู เดี๋ยวเมื่อย กินเบียร์ก่อน เดี๋ยวไปดูวัว
ไกลครับ ไกล
เออ ทำคอกเรียบร้อยแล้ว
ทำคอกเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะ
ครับ
ดูคลิปอยู่
ครับ
ไปซื้อมา
เมื่อเช้าออกตัวหนึ่ง
เหรอ
ก็เลยได้
เออ ออก ได้มาออก ตอนไปซื้อมาออกอีกตัวหนึ่งไง
ครับ ใช่ครับ
ซื้อมา 600,000 กว่า ออกตัว จอจากผลมาออกตัวหนึ่ง วัวติดท้องมันออกตัวหนึ่ง โอเค พ่อใหญ่
พี่น้องครับ แซ่บขนาดเลย
พ่อใหญ่
อ่อมน้องควาย ดีเจภูมิหำไดโนเสาร์พี่น้องครับ เอาอยู่ดีแม่งเด้อพี่น้องเด้อ ท่านประธานขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ
มา มา มาหา มาหา มาหากัน
ครับผม เอาโอเคครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับพี่น้องครับ